สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ งั้นก่อนที่จะเรียนเรามาดูกันนะครับ นักเรียนดู การเคลื่อนที่ของกล่องของสองคนนี้ครับนักเรียนสองคนทำการทดลอง คนแรก มีการโยนกล่อง ขึ้นบนฟ้า คนที่สอง มีการดันกล่องไปข้างหน้าครับ คุณครูก็เลยตั้งคำถามว่าทั้งสองคนเนี้ย มีการออกแรงและทำให้วัตถุเคลื่อนที่ เหมือนกันหรือแตกต่างกันครับ แน่นอนครับทั้งสองคน ออกแรงกระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ ซึ่งการเคลื่อนที่ของวัตถุของนักเรียนทั้งสองคนมีความแตกต่างกันนั่นเอง โดยคนที่ โยนกล่องขึ้นฟ้า วัตถุก็จะมีการเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงก็คือขึ้นไปข้างบนนั่นเอง เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งจุดสูงสุด วัตถุก็จะเกิดการหยุดนิ่ง เมื่อหยุดนิ่งเสร็จ วัตถุก็จะ เคลื่อนที่ เปลี่ยนทิศทางกลับตกสู่พื้นนั่นเอง ส่วนอีกคนนึงนะครับมีการดันกล่องไปข้างหน้า วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงก็คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเอง จากนั้นเมื่อเราออกแรงถึงจุด วัตถุก็จะเกิดการหยุดนิ่งไม่เกิดการเคลื่อนที่ต่อนั่นเอง ดังนั้นก็เลยสรุปว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุขึ้นอยู่กับการออกแรง เราออกแรงไปในทิศทางใดวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางตามที่แรงกระทำนะครับ ต่อมาครับกิจกรรมนี้คุณครูจะให้นักเรียนดูกิจกรรม ให้นักเรียนตอบกิจกรรมช่วยกันนะครับ กิจกรรมนี้ก็คือให้นักเรียนสังเกต และอธิบาย ผลของการออกแรงต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ ซึ่งจะมีสถานการณ์ตัวอย่างมาให้นักเรียนดูแล้วก็ให้มานักเรียนวิเคราะห์ว่าการที่เราออกแรงดึงหรือออกแรงผลักจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นอย่างไรบ้างนั่นเองครับ นี้เรามาดูกันเลย อันดับแรก เมื่อเราออกแรงทั้งหมด 6 สถานการณ์ดังนี้ สถานการณ์ที่ 1 ก็คือดันโต๊ะเรียน สถานการณ์ที่ 2 ดึงโต๊ะเรียน สถานการณ์ที่ 3 ดันกล่องใส่ของ สถานการณ์ที่ 4 ดึงกล่องใส่ของ สถานการณ์ที่ 5 ปิดหน้าต่าง และสถานการณ์ที่ 6 เปิดหน้าต่าง เรามาดูการเคลื่อนที่ของวัตถุว่า ทั้ง 6 ข้อนี้วัตถุจะมีการเคลื่อนที่เป็นอย่างไรนั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะครับ ก็ให้นักเรียน ได้ตั้งสมมติฐานก่อน เขามีการระบุปัญหามาให้ว่าการออกแรงกระทำต่อวัตถุมีผลทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร อันนี้คือระบุปัญหาหรือเป็นการตั้งคำถามมาให้เรา จากนั้นให้นักเรียนตั้ง สมมุติฐานครับว่าสมมติฐานเราจะคาดเดาการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนครับสมมติฐานของเราก็คือ วัตถุจะเคลื่อนที่ ไปตามแนวแรงที่เรากระทำ ถ้าเราออกแรงดึงวัตถุก็จะเคลื่อนที่ เข้ามาหาตัวเรา ถ้าเกิดเราออกแรงผลักวัตถุก็จะเคลื่อนที่ออกจากตัวเรานั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นการ สมมติฐานไว้เบื้องต้นนะครับว่าเราจะคาดเดาไว้แบบนี้ ดังนั้นเราไปเริ่มการทดลองกันเลยครับ มีให้ 6 ตัวอย่างนะครับตามนี้ 6 สถานการณ์ 6 ตัวอย่าง ให้นักเรียนดูทิศทางการออกแรงว่าเราออกแรงเป็นอย่างไร แล้วก็ตอบทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ ไปตามแนวแรงหรือเปล่า งั้นเรามาดูกันเลยครับ อันที่ 1 ดันโต๊ะเรียน แน่นอนครับการออกแรงวิธีการดัน เราออกแรงดันวัตถุก็จะเคลื่อนที่ ออกจากตัวเรา จากนั้น โต๊ะก็จะเคลื่อนที่ทิศทางการเคลื่อนที่ของโต๊ะก็จะออกจากตัวเราเช่นกัน ต่อมาครับสถานการณ์ที่ 2 ให้นักเรียนดึงโต๊ะเรียน เมื่อนักเรียนออกแรงดึงโต๊ะเรียน ก็จะออกแรงเข้าหาตัวเองครับ ทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของโต๊ะหรือวัตถุก็จะเคลื่อนที่ เข้าหาตัวเราเช่นกัน สถานการณ์ที่ 3 ครับ ให้นักเรียนดันกล่องใส่ของ นักเรียนออกแรงดัน แรงก็จะ เคลื่อนที่ออกจากตัวเรา วัตถุหรือกล่องใส่ของก็จะเคลื่อนที่ ออกจากตัวเราเช่นกัน สถานการณ์ที่ 4 ครับ ดึงกล่องใส่ของ นักเรียนออกแรงดึง กล่องใส่ของก็จะเคลื่อนที่เข้าหาเรา แรงก็จะไปหาเราด้วย เข้าหาตัวเราด้วย สถานการณ์ที่ 5 ครับ ให้ปิดหน้าต่าง ทิศทางการเคลื่อนที่ของแรง เข้าหาตัวเรา ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุหรือหน้าต่างก็เข้าหาตัวเราเช่นกัน ต่อมาครับสถานการณ์ที่ 6 สถานการณ์สุดท้ายเราเปิดหน้าต่าง ทิศทางการออกแรงก็จะออกจากตัวเรา เราเปิดเหมือนเราผลักออกไป จากนั้นหน้าต่างก็จะเคลื่อนที่ออกจากตัวเราเช่นกัน จากการทำกิจกรรมครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เมื่อทิศทางการออกแรงเราออกแรงไปในทิศทางใด ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตาม อะไรครับ ตามแนวแรงที่เราออกแรงไป ถ้าเราออกแรงผลักวัตถุก็จะเคลื่อนที่ออกจากเรา ถ้าเราออกแรงดึงวัตถุก็จะเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรานั่นเองนะครับ ต่อมาครับจากกิจกรรมเราสรุปผลได้ว่าอย่างไรเอ่ย จากกิจกรรมสรุปผลได้ว่า เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุทั้งสองประเภท ดังนี้เช่น 1. การดึง 2. การผลัก การดึงจะทำให้วัตถุเป็นยังไงครับ วัตถุจะเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา ส่วนการผลัก วัตถุก็จะเคลื่อนที่ออกจากตัวเรา และจากสถานการณ์ตัวอย่าง 6 สถานการณ์ครับ ให้นักเรียนนำสถานการณ์มาเติมว่าข้อไหนคือการดึงบ้าง ซึ่งวัตถุจะเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา นั่นก็คือ การดึงโต๊ะเรียน การดึงกล่องใส่ของ การปิดหน้าต่าง อันนี้คือการดึง ทั้ง 3 สถานการณ์นี้วัตถุก็จะเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา ส่วนการผลักล่ะครับ มีผลทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ออกจากตัวเรา ได้แก่อะไรบ้างจากสถานการณ์ตัวอย่าง ได้แก่การ ดันโต๊ะเรียน การดันกล่องใส่ของ การเปิดหน้าต่าง 3 สถานการณ์นี้ก็คือเป็นการออกแรงผลักวัตถุก็จะเคลื่อนที่ออกจากตัวเรานั่นเองครับ ทีนี้ต่อมาครับในกิจกรรมหนูตอบได้ครับ ให้นักเรียนไปดู มีภาพมาให้ดูสถานการณ์ตัวอย่าง 3 สถานการณ์ มีให้ดูครับ 6 สถานการณ์เลย มีให้ดู 6 สถานการณ์ จากนั้นให้นักเรียนตอบคำถามนะครับว่า สถานการณ์ตัวอย่างที่นำมาให้ดูเนี่ยมีการเป็นการออกแรงดึง หรือเป็นการออกแรงผลัก แล้วก็ยังตอบได้อีกว่าวัตถุนั้นจะเคลื่อนที่อย่างไร เรามาดูภาพที่ 1 เลยครับ ภาพที่ 1 แน่นอนครับ ผู้หญิงคนนี้กำลังดึง เด็กชายอีกคนหนึ่งอยู่ ดังนั้นแรงที่เขาออกก็จะเป็นแรงออกแรงดึง ทำให้วัตถุเคลื่อนที่เข้าหาตัว วัตถุก็จะเคลื่อนที่เข้าหาตัวเขาเมื่อเขาออกแรงดึง ต่อมาครับภาพที่ 2 ผู้หญิงทำการลากกระเป๋าก็ออกแรง ดึงกระเป๋าเช่นกัน ทำให้วัตถุ เคลื่อนที่เข้าหาตัวเขาเช่นกัน ต่อมาภาพที่ 3 ครับ ผู้ชายคนนี้กำลัง แกว่งชิงช้ากำลังผลักชิงช้าออกไป แน่นอนครับเขาต้องออกแรงผลัก วัตถุก็จะเคลื่อนที่ออกจากตัวเขานั่นเอง ต่อมาครับภาพที่ 4 ภาพที่ 5 ภาพที่ 6 ครับ ภาพที่ 4 ก็คือผู้หญิงคนนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้ออกแรงผลัก ผลักกับอะไร ผลักกับพื้นถนน ออกแรงผลักทำให้วัตถุของเขา เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ต่อมาครับภาพที่ 5 เด็กผู้หญิงคนนี้กำลัง ทำการ เล่นว่าวนะครับ ก็คือออกแรงดึงเชือกที่ต่อกับว่าวทำให้ว่าวเคลื่อนที่เข้าหาตัวเขานะครับ ต่อมาภาพที่ 6 ครับ ผู้หญิง 2 คนนี้กำลังออกแรง ผลักไปที่รถนะครับทำให้รถ เคลื่อนที่ออกจากตัวเขานั่นเอง อันนี้คือกิจกรรมตัวอย่างที่นำมาให้นักเรียนดูในชีวิตประจำวันนะครับ ในการออกแรงดึงแล้วก็ออกแรงผลักทั้ง 6 สถานการณ์เลย ต่อมาครับข้อที่ 2 จากการทำกิจกรรมต่างๆแล้วในชีวิตประจำวันนักเรียนเนี่ยนักเรียนออกแรงดึง หรือแรงผลักมากกว่ากัน แล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะครับว่าเพราะอะไรนั่นเอง เรามาดูวิธีการตอบเลยครับหากนักเรียนคนไหนออกแรงผลักมากกว่าในชีวิตประจำวันเราก็เลือกตอบได้ครับ ออกแรงผลักมากกว่าเพราะว่า ในชีวิตประจำวันเราออกแรงผลักประตูในการเปิดประตูหรือออกแรงผลักหน้าต่างอันนี้ก็คือหน้าต่างนะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือหน้าต่าง ออกแรงผลักหน้าต่างที่บ้านทุกเช้านั่นเอง จะออกแรงผลักเยอะกว่า หรือนักเรียนคนไหนบอกว่าคุณครูครับผมออกแรงดึงมากกว่า ก็สามารถตอบได้ตามนี้นะครับ ก็คือว่า ผมออกแรงดึงมากกว่าครับ เพราะต้องออกแรงดึงเพื่อเปิดประตูเปิดหน้าต่างที่ โรงเรียนก่อนบ้านนั่นเอง เพื่อปิด หน้าต่างและปิดประตูก่อนกลับบ้านนั่นเองครับ แล้วแต่แต่ละคนสามารถเลือกตอบได้นะครับ แล้วก็แต่ละคนสามารถเลือกเหตุผลในการตอบได้นั่นเอง ขึ้นอยู่กับนักเรียนจะหาเหตุผลมา สนับสนุนคำตอบของเรา ต่อไปครับกิจกรรมที่2เป็นกิจกรรมเรื่องการเคลื่อนที่ของวัตถุ ในกิจกรรมนี้นะครับจะให้นักเรียนสังเกตและระบุแรงว่า เมื่อเราออกแรงกระทำต่อลูกบอล1ลูกในทิศทางต่างๆ ลูกบอลนั้นจะเคลื่อนที่มีทิศทางการเคลื่อนที่เป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ อันนี้ก็คือ สถานการณ์ตัวอย่างที่มีให้ดูทั้งหมด 5 สถานการณ์นะครับ 1. วางลูกบอลไว้กับพื้นโดยที่ไม่มีแรงกระทำแน่นอนครับนักเรียนลองทายดูสิครับเราวาง ลูกบอลไว้กับพื้นโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรลูกบอลของเราก็จะ เกิดการ หยุดนิ่งเกิดขึ้นไม่เกิดการเคลื่อนที่ข้อที่2วางลูกบอลไว้บนพื้น แล้วใช้มือผลักไปข้างหน้าแน่นอนครับลูกบอลของเราก็จะเคลื่อนที่ ไปข้างหน้า ตามแรงที่เราผลักออกไป ส่วนข้อที่3ครับ ขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ เราใช้มือ ออกแรงผลักไปในทิศทางเดียวกันกับการเคลื่อนที่ ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเราออกแรงผลักเข้าไปอีก ทำให้ลูกบอลเป็นยังไงครับเมื่อตอนแรกก็เดิมลูกบอลก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอยู่แล้ว เราออกแรงผลักไปอีก ทำให้ลูกบอลเป็นยังไงครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นกว่าเดิม ข้อที่4ขณะที่ลูกบอลเคลื่อนที่ ใช้ให้เราให้ออกแรงผลักลูกบอล ไปทางด้าน ขวาเราจะดูว่า มันเกิดการเคลื่อนที่เป็นอย่างไรลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ ต่อมาครับ ข้อที่5ครับขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ ให้ใช้มือออกแรงผลักลูกบอลไปในทิศทางตรงข้าม เราจะทำยังไง นั่นเองครับทีนี้เรามาดูกันเลยครับมาบันทึกผลการทดลองของเรา ก่อนที่เราจะไปบันทึกผลการทดลองคุณครูก็จะให้นักเรียนตั้งสมมติฐานก่อน โดยเราจะระบุปัญหานะครับระบุปัญหาพอระบุปัญหามาให้นักเรียนแล้วบอกว่าการออกแรงกระทำต่อวัตถุในลักษณะต่างๆให้ผลการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร อันนี้คือเขาระบุปัญหามาให้หรือเขาตั้งคำถามมาให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนตั้งสมมติฐานดังนั้นเราสามารถตั้งสมมติฐานได้ดังนี้ครับก็คือ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุวัตถุจะ มีการเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงถ้าเราออกแรงผลัก วัตถุก็จะเคลื่อนที่ออกจากตัวเราไปข้างหน้าหรือถ้าเกิดเราออกแรงดึงวัตถุก็จะเคลื่อนที่ เข้าหาตัวเรานั่นเองครับขึ้นอยู่กับแรงที่เราจะกระทำให้วัตถุ ว่าวัตถุนั้นจะเคลื่อนที่ไปยังไงเพราะแน่นอนครับเราออกแรงไปยังไงวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงของเราอยู่แล้ว นั่นเองทีนี้เรามาดูครับให้นักเรียนบันทึกผล 5 กิจกรรมที่ให้นักเรียนบันทึกผล เรามาดูเลยครับ กิจกรรมที่ 1 วางลูกบอลไว้บนพื้นโดยที่ไม่มีแรงกระทำแน่นอนครับ ถ้าเราวางไว้พื้นเฉยๆไม่มีแรงมากระทำวันลูกบอลของเราก็จะ ลูกบอลก็จะไม่มีการเคลื่อนที่หรือ หยุดนิ่งนั่นเอง ลูกบอลก็เกิดการหยุดนิ่งนั่นเอง ข้อที่ 2 ครับ เราวางลูกบอลไว้กับพื้นแล้วใช้มือผลักลูกบอลไปข้างหน้า ลูกบอลก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตามแรงผลักของเรา ข้อที่ 3 ครับ ขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ เราใช้มืออีกข้างหนึ่งไปผลักลูกบอลไปตามแนวการเคลื่อนที่ ลูกบอลก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นกว่าเดิม เร็วขึ้นกว่าเดิม เหมือนเรากำลังเตะบอลเลี้ยงบอลไปข้างหน้า บอลก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอยู่แล้ว เราก็ใช้แรงเตะบอลเข้าไปอีก บอลก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นไปกว่าเดิม ข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 4 ครับ โทษที ขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ ให้ออกแรงผลักลูกบอลไปทางขวา เราออกแรงผลักลูกบอลไปทางขวานะครับ ลูกบอลก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวาเช่นกัน ในขณะเดียวกันถ้าเราออกแรงผลักลูกบอลไปทางซ้าย ลูกบอลก็จะเคลื่อนที่ไปตามแรงของเราก็คือไปทางซ้ายเหมือนกัน ข้อที่ 5 ครับ ขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ ให้ใช้มือออกแรงผลักลูกบอลไปในทิศทางตรงข้ามเช่นลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เราออกแรงผลักให้ลูกบอลถอยหลังกลับ ลูกบอลก็อาจจะเกิดการเคลื่อนที่ช้าลง หรือถ้าเกิดเราออกแรงเท่ากันกับแรงที่ลูกบอลเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ก็จะทำให้ลูกบอลเกิดการหยุดนิ่งได้ หรือถ้าเกิดเราออกแรงมากกว่าที่ลูกบอลจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ลูกบอลก็จะเกิดการเคลื่อนที่ไปข้างหลัง เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้นั่นเอง ขึ้นอยู่กับการออกแรงว่าเราจะออกแรงให้ลูกบอลไปเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือข้างหลังมากกว่านะครับ ต่อมาครับจากการทำกิจกรรมให้นักเรียนสรุปผลครับ จากการทำกิจกรรมพบว่า เมื่อออกแรงกระทำต่อวัตถุ แรงนั้นจะส่งผลต่อจุดๆๆได้แก่อะไรบ้างนะครับ จากการทำกิจกรรม พบว่าเมื่อนักเรียนออกแรงกระทำต่อวัตถุ แรงนั้นก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตามแนวแรง ถ้าเราออกแรงผลักวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ถ้าเราออกแรงดึงวัตถุก็จะเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา ได้แก่ทำให้วัตถุหยุดนิ่ง ถ้าเราออกแรง หรือทำให้วัตถุเคลื่อนที่มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางเกิดขึ้น หรือทำให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นกว่าเดิม หรือทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงและหยุดนิ่ง ขึ้นอยู่กับการออกแรงของเราครับ ว่าเราจะออกแรงกระทำต่อวัตถุว่าไปในทิศทางไหน และในทิศทางนั้นมากเพียงพอที่ให้วัตถุเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนทิศทางหรือเปล่านั่นเองครับ ต่อมาครับกิจกรรมหนูตอบได้ ให้นักเรียนดูภาพ 3 ภาพนี้แล้วก็ตอบคำถาม ภาพที่ 1 ครับ ถ้าเพิ่มคนเข็นรถเพิ่มอีก2คน จะส่งผลอย่างไรต่อการเคลื่อนที่ครับ ถ้าเราเพิ่มคนเพิ่มขึ้นมา1คน แน่นอนครับ ถ้าเราเพิ่มขึ้นคนขึ้นเยอะๆเรื่อยๆ ก็จะทำให้ วัตถุของเราหรือรถของเราเคลื่อนที่ เร็วขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ภาพที่2ครับ หากสุนัขกำลังวิ่งอยู่ เราต้องการให้สุนัขวิ่งช้าลง เราจะทำยังไงครับ แน่นอนครับก็ต้องออกแรงดึงเชือกจูงเข้าหาตัวเอง ออกแรงดึงเชือก สุนัขก็จะเคลื่อนที่ช้าลง ภาพที่3ครับ เมื่อ มีเด็กอีกคนหนึ่ง มา มีเด็กคนหนึ่งมาดันขาหน้าของเด็ก ที่นั่งอยู่ในกล่องจะส่งผลอย่างไรต่อการเคลื่อนที่ เด็กอีกคนนึงมาดันขาตรงนี้ครับ ทำยังไงครับ มี2แรงมากระทำ อีกคนนึงให้แรงมาฝั่งนี้ อีกคนนึงให้แรงมาฝั่งนี้ แน่นอนครับ ทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของกล่องเป็นยังไง การเคลื่อนที่ของกล่องก็จะเกิดการช้าลง การเคลื่อนที่ของกล่องมีการเคลื่อนที่ช้าลง หรือ ถ้า2คนออกแรงเท่ากัน ก็จะทำให้กล่องหยุดนิ่งได้ หรือถ้าเกิดอีกคนนึงออกแรงเยอะกว่า อีกคนนึง ออกแรงน้อยกว่า กล่องก็จะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่กลับหลัง ถอยหลังนั่นเอง ต่อมาครับข้อที่2 ถ้านักเรียนเป็นผู้รักษาประตู ในกีฬาฟุตบอล นักเรียนเลือกจะส่งฟุตบอลให้กับเพื่อนอย่างไร ระหว่าง 1 เตะลูกฟุตบอลที่กำลังหยุดนิ่งอยู่ แล้วก็ส่งให้เพื่อน หรือ 2 กำลังส่งลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่ ลูกฟุตบอลกำลังเคลื่อนที่มา เราอาจจะไม่ได้จับไว้ เราก็เตะส่งต่อ นักเรียนจะมีวิธีการเลือกยังไง 1 ก็คือลูกฟุตบอลเคลื่อนที่เข้ามาหาเรา เราทำให้ลูกฟุตบอลหยุดนิ่งโดยใช้มือจับไว้ แล้วเราก็ค่อยเตะออกไป หรือ 2 ลูกฟุตบอลเคลื่อนที่เข้ามาหาเรา เราก็ออกแรงเตะสวนกลับเลย ขึ้นอยู่กับนักเรียนครับว่านักเรียนจะ เลือกส่งบอลด้วยวิธีไหน แล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าเพราะว่าอะไร มาดูวิธีการตอบครับ ถ้านักเรียนเลือกที่จะส่งจากบอลที่หยุดนิ่ง เราอาจจะลูกบอลมาหาเราปุ๊บ เราอาจจะเอามือไปจับลูกบอลให้หยุดนิ่งไว้ก่อน เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ เราสามารถส่งบอล ได้ด้วยความแม่นยำ ทิศทางจะได้ถูกต้องแม่นยำนั่นเอง หรือ ใครเลือกอีกวิธีหนึ่งก็คือ ลูกฟุตบอลกำลังเคลื่อนที่มาหาเรา เราเลือกที่จะไม่หยุดให้มันหยุดนิ่ง เราก็ออกแรงเตะลูกฟุตบอลสวนกลับเลย เพราะว่าอะไรครับ จะทำให้ลูกฟุตบอลของเรา เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ก็คือเป็นการเสริมแรงเข้าไป ขึ้นอยู่กับนักเรียนที่จะตอบนะครับ ว่านักเรียนจะเลือกแบบไหน แล้วก็ด้วยเหตุผลอะไร อันนี้คือตัวอย่างคำตอบเฉยๆ นักเรียนมีคำตอบอื่น นักเรียนก็สามารถตอบลงไปได้ครับ จากนั้นครับในบทนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ให้นักเรียนไปทำ แบบทดสอบนะครับ ในบทหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับในบทหน้าสำหรับวันนี้นักเรียนไปทำแบบทดสอบหลังเรียนให้ได้คะแนนเยอะๆกันทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตาม